เอาเรื่องรองประธานสภา อีกรอบหนึ่ง คือความเป็นจริงเนี่ยคือณขณะนี้เนี่ยการเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องเล่เพทุบาย ตระบัดสัตย์ ไม่ได้ด้วยเล่ก็เอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถา หาความจริงใจ ตรงไปตรงมาไม่ได้เลย หลักคิดเนี่ยนะครับที่พยายามคิดแล้วก็นำเสนอกัน ในความเห็นผมไม่ใช่เรื่องความฉลาดอะไรเลย ที่จะให้พรรคก้าวไกลขับคุณหมออ๋องออกแล้วไปอยู่พรรคเป็นธรรม เพื่อที่จะรักษาตำแหน่งรองประธานสภา เอาไว้ และขณะเดียวกันก็จะได้ผู้นำฝ่ายค้านด้วย ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า ทำไปทำไม คนที่นั่งทำหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุม เพราะว่าประธานรองประธานสภาเวียนกันคนละ3 ชั่วโมงเนี่ย จะได้เข้าห้องน้ำห้องท่าเนี่ยและต้องนั่งฟังอย่างมีสมาธิกันนั้น เบื้องต้นต้องเป็นคนที่มีเกียรติก่อน อย่างน้อยที่สุด หลายคนอาจจะมีเกียรติไม่พอแต่ว่าตำแหน่งมันจะบีบบังคับให้เป็นคนที่ต้องมีเกียรติ คนที่ทำหน้าที่ประธานสภาบางคนในอดีตเนี่ย นักการเมืองบางคนก็ไม่ได้เรียกว่าท่านประธานที่เคารพนะ เรียกว่าผู้ทำหน้าที่ประธาน เพราะเขาเองเห็นว่าเป็นคนที่ไม่มีเกียรติ ในกรณีนี้ก็เช่นเดียวกันเอาคิดง่ายๆว่า เกมที่เห็นเนี่ยถ้าไปทำเนี่ยคุณจะแตกต่างอะไรไปจากพรรคเพื่อไทย
จุดนี้สำคัญมาก
จุดนี้สำคัญ
สำคัญแต่เส้นทางก้าวไกลมากนะ
นะครับคำว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานเนี่ย และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า รองประธานสภาเนี่ย จะถูกขับออกจากพรรคก้าวไกลด้วยเหตุผลอะไร และคนที่ถูก ขับเนี่ยมันต้องมีความผิดที่ชัดเจนผิดวินัยผิดข้อบังคับพรรค ชัดเจน แม้ว่าไปหาช่องทางเนี่ยสสบวกกรรมการ3 ใน 4มีมติ แต่คนไทยทั้งประเทศก็เห็นว่า ขับเป็นพิธี เพื่อที่จะรักษาตำแหน่งรองประธานสภา แต่นักการเมืองที่ถูกขับออกจากพรรคการเมืองเนี่ย ต้องกระทำความผิดต่อข้อบังคับของพรรคนั้นเนี่ย คุณยังมีน้ำหน้าจะมาเป็นประธานสภาทำหน้าที่รองประธานสภา และมันไม่ได้อวดถึงความฉลาดอะไรเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อตัดสินใจ จะเอาตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยอย่าไปเสียดาย คือคุณต้องมองครั้งหน้า นะครับครั้งแรกคุณได้81ครั้งที่สองได้151แต่ว่าถ้าคุณไปอยู่เกลือกกลั้วกับคำว่าการเมืองน้ำเน่าเนี่ย
ครับ
ซึ่งใครคนเนี่ยนะครับถ้าไม่คิดอะไรเนี่ย เป็นเพื่อเลิกเนี่ย นะครับหรือว่าเป็นด้วยความตลบตะแลงเนี่ย คุณจะได้ไม่คุ้มเสียอะไรเลย เพราะฉะนั้นผมเองก็เห็นว่าในฐานะที่เป็นคนที่ติดตามทางการเมือง นั่งวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้มีส่วนได้เสียกับเขาเนี่ย ผมเองก็เห็นว่าพรรคก้าวไกลเอง นะครับควรจะรักษามาตรฐาน คุณจะไปชี้หน้าด่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้เลย
ครับ
หลังจากนี้ไปถ้าคุณไปขับเป็นพิธี แล้วเสร็จแล้วก็จะได้ทั้งผู้นำฝ่ายค้านและรองประธานสภา
นี่เป็นจุดแตกต่างเดียวที่ชี้ให้เห็นนะคือแยกได้เลยว่าอันนี้คือเพื่อไทยอันนี้คือก้าวไกลไอ้จุดแบบนี้คือจุดที่แยกได้เลย
จุดแยกคือการกระบัดสัตย์นะครับการไม่รักษาคำมั่นสัญญา ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยกลายเป็นจุดแข็งของพรรคก้าวไกล
ใช่ใช่
นะครับ เพราะนี่นะครับเมื่อไม่เดินแนวทางเหล่านี้ ที่พยายามอธิบายว่าถ้าเป็นคนตระบัดสัตย์เนี่ย ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว
ครับ
คุณจะมาอีนังขังขอบกับตำแหน่งรองประธานสภาทำไม
ครับ มันเหมือนเอาตัวเองออกมาจากความน้ำเน่าเดิมๆเนาะ
ใช่ใช่
เพราะนี่ครับคนที่นั่งเป็นรองประธานสภานี่ก็พูดอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
และความเป็นจริงก็ ไม่ได้เป็นจุดที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอะไรนะ บทบาทของการเป็นผู้นำฝ่ายค้านเมื่อเลือกเส้นทางนี้เนี่ย ก็ใช้ให้เป็นแล้วมองไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้า และก็ทำในกระบวนการตรวจสอบที่เข้มแข็ง เพราะเวลาลุกขึ้นยืนในที่ประชุมเนี่ยอย่างไรคุณต้องเจอประธาน นะครับรองประธานอีกพรรคหนึ่ง นะครับพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นจะมาอีกคนมันจะเป็นอะไรไป ไม่เห็นว่าจะมีสาระสำคัญ คือหมายความว่าประธานสภาเอง ก็ไม่สามารถทำผิดข้อบังคับตัวเองได้เหมือนกันนะ ถูกร้องถูกตรวจสอบถูกดำเนินคดีก็มีอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครพยายามที่คิดหาความเฉียบแหลมเรื่องแบบนี้ผมเองก็เห็นว่ามันไม่ได้เฉียบแหลม คุณก็จะเป็นนักการเมืองน้ำเน่า นะครับเช่นเดียวกับนักการเมืองที่คุณตำหนิทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าคิดถึงแค่เอาแค่วันนี้ก็การเป็นนักการเมืองกระจอกกระจอกก็ทำอย่างนั้นไป แต่ถ้าต้องการไม่กระจอกเนี่ย คุณต้องไม่คิดจะทำนะ แล้วความเป็นจริงเนี่ย คุณหมออ๋องเนี่ยต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดเลย ไม่ต้องรอพรรคสั่ง นะครับเอาความชัดเจนเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกียรติและศักดิ์ศรี นะครับดังนั้นถ้าการหาเสียงเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย ไม่รู้มาเมื่อไหร่กันเนี่ยแต่ว่าถ้าไปทำตัวเท่ากันมันจะเลอะก็ คุณน่ะ อนุก็ชี้ไปชี้มาชี้มาชี้ไป แล้วก็ถามว่ารองประธานสภามันจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรประเทศนี้ได้ นะครับเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายทำไม นะครับเพราะฉะนั้นผมก็มีความเห็นในฐานะที่คนที่นั่งวิเคราะห์วิจารณ์ทางการเมือง นะครับเอาเนี่ยอย่าไปนั่งขังกอบใครอยากได้เป็นก็เป็นไป นะครับผู้นำฝ่ายค้านก็พิธาตัดสินใจลาออกแล้วเนี่ย ก็ทำหาผู้นำฝ่ายค้านมา ผู้นำฝ่ายค้านเนี่ย ก็จะเป็นที่เป็นตำแหน่งพระบรมราชโองการโปรดเกล้า และสภาก็จะวางบทของความเกรงใจกันเอาไว้เป็นประเพณี เช่นการลุกขึ้น ยกมือขึ้นของผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยอย่างไรก็ตามประธานสภาต้องชี้ให้พูด นะครับโดยศักดิ์และสีเนี่ยของผู้นำฝ่ายค้านก็คือหมายความว่า ตำแหน่งบริหารมีนายกมีประธานสภาและก็ผู้นำฝ่ายค้านนะเขาจะเรียงกันอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนั้นก็อยู่ที่คิด นะครับคิดกันแต่ว่าถ้าคิดการเมืองแบบน้ำเน่าก็เอาสองตำแหน่งที่ว่า แต่ถ้าคิดเรื่องอนาคต ไม่สมควรจะเดินตามรอยนั้นเลย
ก็ภาพความต่างก็จะเปลี่ยนไป
ถูกต้อง
มันจะเป็นภาพเหมือนกัน
จะให้เห็นเลยแม้ว่าทำได้เราก็ไม่ทำ นะครับเพราะว่า ถ้าเราทำเราจะไปแตกต่างจากนักการเมือง ที่เราไปตำหนิเรากล่าวหาเขาได้อย่างไร การเมืองเป็นเรื่องของเกียรติยศโอ้โห ผีเลยพวกนู้นผีเลย
แล้วเขาเติบโตจากจุดนี้นะ
จุดนี้ นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะคิด300เสียง หรือคุณจะคิดเหลือ70กว่าเสียง เพราะเนี่ยนะครับถ้าตระบัดสัตย์เหมือนกันเสร็จระบบการเมืองเดิม เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเขาเนี่ยนะครับไปตระบัดสัตย์แล้ว เราเนี่ย จะต้องบทมีเกียรติทุกอย่าง การเล่นละครเพื่อจะขับกันน่ะไอ้นี่น้ำตื้นอย่าทำ นะครับอับอายขายขี้หน้า และใครที่คิดสูตรนี้เนี่ย หวังวาดหวังสองตำแหน่งเป็นเรื่องที่น่าละอาย นะครับคือเป็นการเมืองที่ไม่ตรงไปตรงมาหลักวันนี้นะครับใครตรงไปตรงมาเนี่ยมันจะชนะเพราะความไม่ตรงไปตรงมานี่มันให้เห็น แม้กระทั่งเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
วันก่อนพูดอย่างวันต่อมาก็พูดอย่าง ไม่เหลืออะไรแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าพรรคก้าวไกลจะไปเป็นคนอย่างนั้น เพราะสังคมนะวันนี้มันบันทึกไว้หมดนะ โลกสื่อสารไร้พรมแดนเนี่ยวันไหนพูดอย่างไรในเรื่องเดียวกันเนี่ย เขาก็บันทึกไว้เสร็จสิ้น นะครับกรณีเนี่ย ในกรณีที่พิธาไม่ลาออกผมก็เห็นด้วยว่าหมออ๋องก็เป็นไป แต่เมื่อพิธาตัดสินใจลาออกได้ผู้นำพรรคคนใหม่ เขาก็จะเป็นผู้นำฝ่ายค้านถ้าเลือกเกมนี้ก็ต้องเลือกเกมทางใดทางหนึ่ง ส่วนเรื่องประเด็นเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ย มันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายๆหรอก เพราะไปมานั้นเนี่ย นะครับรัฐบาล โดยเฉพาะพรรครัฐบาลก็ได้ประโยชน์จากรัฐธรรมนูญ 60 เหมือนกันนะ
ใช่ใช่
ถามว่าได้ประโยชน์อย่างไรก็วุฒิสภาโหวตให้
ก็การกำเนิดรัฐบาลเนี่ยก็มาจากรัฐธรรมนูญเนี่ย
มาจากรัฐธรรมนูญ 60 ถ้าได้เองครับเป็นไปตามกฎถ้าไม่ได้เป็นรัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยพิธาต้องได้เป็นนายก แต่เพราะรัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยทำให้เศรษฐาได้เป็นนายก เพราะฉะนั้นการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างไรเนี่ยก็ต้องมีลีลาแก้นั่นแหละแต่ว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่าหรือว่าสำเร็จในเป้าหมายเรื่องใดๆอาจจะจบลงด้วยวิธีการเลือกตั้งอย่างเดียวก็ได้ นะครับอาจจะมีความคิดว่าวิธีจะชนะก้าวไกลได้ ก็ยกเลิกระบบบัญชีรายชื่อเสีย
อืม
ก็อาจจะได้เพราะว่าตอนรัฐธรรมนูญ 50 รัฐธรรมนูญ 60 แก้ได้เรื่องเดียว ก็คือวิธีการเลือกตั้ง นะครับ ไม่ได้เกี่ยวเรื่องของประชาชนแก้ไม่ได้
ไม่ไม่นั่นเลย
เรื่องสาธารณะนะครับเกี่ยวข้องกับชาติบ้านเมืองเกี่ยวข้องกับประชาชนผู้ทนทุกข์ทั้งหลายเนี่ยไปแตะไม่ได้ แต่เรื่องของนักการเมืองแก้ได้ทั้งสองฉบับนะ ทั้ง 50 และก็ 60 เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมเองก็ยังคิดเลยว่าเผลอๆก็อาจจะเรื่องนี้ที่เหลือก็กล้อมแกล้มกล้อมแกล้มไปเป็นพิธีกันไป นะครับนี่ก็คือหลักคิดเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ส่วนเรื่องเรือดำน้ำเนี่ย ยังไงก็ตามตั้งแต่วันแรกอยู่แล้ว เราเองก็เห็นสภาพว่าเลขาที่ปรึกษาเนี่ย เขาเข้ามาควบคุมสถานการณ์ ถามอีกครั้งว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ย มีความสนิทอะไร กับอดีตเลขาสมช.สองคน
เออ
เขาเป็นสมาชิกพรรคหรือเปล่า เอาเรื่องแรกก่อน
นี่มองจุดง่ายๆก่อนนะ
เอาจุดง่ายๆก่อน
เออ
เขาเป็นสมาชิกพรรคหรือเปล่า ตอนรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งเนี่ย
อืม
เขาช่วยพรรคเพื่อไทยหาเสียงหรือเปล่า มีความสัมพันธ์ทางไหนกับพรรคเพื่อไทยบ้าง ช่วยตอบหน่อย นะครับเพราะสองคนนั้นเขาสนิทกับพลเอกประยุทธ์ เป็นมืองานของพลเอกประยุทธ์ และทำงานใกล้ชิดกับพลเอกประยุทธ์ และพลเอกประยุทธ์ก็ให้สว152คนเนี่ย โหวตให้กับ คุณเศรษฐาได้เป็นนายก เห็นไหม เพราะฉะนั้นสองคนนี้นั่งขนาบซ้ายขวา ในกองทัพเนี่ยนะครับระหว่างดร.สุทิน คลังแสงผมเนี่ย กับเลขาที่ปรึกษาจากสมช.ในสองพลเอกเนี่ย ใครจะรู้เรื่องมากกว่ากันนะ แค่นี้ก็ตายแล้ว นะครับพูดง่ายๆว่าถูกเหมือนถูกปิดตาเข้าไป และเนี่ยนะครับเขาเข้าควบคุมสถานการณ์ ดังนั้นเรื่องเรือดำน้ำเนี่ยพูดได้
อืม
ว่าเปลี่ยนมาเป็นปุ๋ย ก็พูดได้คนสบายใจ
อืม
อย่างน้อยก็ได้พูดอ่ะ
ครับ
แต่ว่าจะได้ทำหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหมนายกรัฐมนตรีเสียงก็เริ่มแปลงแล้วไหม
อืม
เพราะมันอยู่ดีๆไปยกเลิกสัญญาเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่าย
โอ้ยากมากอันนี้ยาก
สองเนี่ยครับการออกแบบของกองทัพเนี่ย ในภูมิภาคนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ อยู่ดีๆไปเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับไปเปลี่ยนแปลง จากเรือมาเป็นปุ๋ยเนี่ย มัน หมายความว่า จากเรือดำน้ำมาเป็นปุ๋ยเนี่ย คือดูเสมือนหนึ่งว่ายิ่งใหญ่นะ
อืม
ผมก็บอกตั้งแต่วันแรกว่า ไม่มีทางจะทำได้หรอก ยกเว้นเอาเรือดำน้ำมาป่นเท่านั้นเอง
เออ
ให้ต้นไม้ได้รับธาตุเหล็กไป <laughs> แต่ว่าในทางปฏิบัตินั้นเนี่ย คุณกำลังไปล้อเล่นกับชาติมหาอำนาจเขา ก็คือหมายความว่าสั่งเรือดำน้ำเนี่ย แล้วก็ไปยกเลิกสัญญาเขาเนี่ย มันจะยกเลิกง่ายๆส่วนเครื่องนี้นะครับเยอรมันเนี่ย แน่นอนที่สุดเลยนะครับถ้ามันเรียบร้อยก็คงจบไปนานแล้ว แสดงว่ามันมีปัญหา
อืม
นะครับคือท้ายที่สุดนั้นมันก็มาลงที่เครื่องจีนนี่แหละ และนี่นะครับ จะนำไปสู่การว่ายกเลิกสัญญา กันหรือไม่เนี่ยเป็นเรื่องแทบจะหาความเป็นไปได้ได้ยาก
ครับ
มีหนำซ้ำให้จับตาดูฝูงบินของกองทัพอากาศต่อนะ
ครับ
อืมอืม
ส่วนที่จะเอาผลิตผลทางการเกษตรอะไรไปแลกเนี่ยมาเป็นเครื่องบินมาเป็นอะไรก็ว่าไป นะครับก็คิดแล้วเนี่ยแล้วก็เคยทำเพียงแต่ว่า สามารถกล้าไปฝืนอะไรกองทัพอะไรได้หรือเปล่า เพราะดูอาการแล้วเนี่ยนะครับไม่มีใครไปฝืนไปขัดใจอะไร
ใช่
มันเหมือนกับว่า ไอ้ที่พูดหลักๆเนี่ยก็พูดตามนะครับนโยบายของกองทัพอยู่แล้ว
ก็ถ้าเอาตามโครงสร้างที่พี่อธิบายนะก็เท่ากับว่า มันไม่มีใครขึ้นตรงกับลองนึกอะรัฐมนตรีกลาโหมสุทินคลังแสง ซ้ายขวาเนี่ยพลเอก ถามว่าผู้บัญชาการต่างๆหน่วยขึ้นตรงต่างๆเขาจะฟังใคร นี่สภาพมันเห็นอยู่แล้ว ฉะนั้นโอกาสที่จะไปเบี่ยงเบน วัตถุประสงค์ทิศทางของกองทัพโดยรัฐมนตรีนี่ เรียกว่า โอ้โหต่ำมากๆเออ
ไอ้นี่เข้าควบคุมนะ ขนาดซ้ายขวาเลย
ใช่
นะครับไม่และที่สำคัญเนี่ยที่ผมบอกว่าถ้าเอาพลเอกพลโทในพรรคเนี่ย
อืม
อันนี้มานั่งที่ปรึกษาเลขาเนี่ย ก็ไม่ว่าไอ้นี่เขามาจากไหน เพราะฉะนั้นในทางการเมืองก็รู้ว่ากระทรวงกลาโหมเนี่ย ไอ้ที่เป็นหน้าตาก็ว่ากันไปแต่ของจริงอะสองคนนั้น
อืม
นะครับและของที่จริงกว่า
อืม
ก็คือหัวหน้าสองคนนั้น
เออ
ซึ่งเขายังควบคุมสถานการณ์
แต่เขาจะมารูปแบบนี้ตลอดนะเวลา
ใช่
การวิเคราะห์ของรายการออกไปในทิศทางแบบว่ายังไงเป้าหมายมันแบบนี้แหละเมื่อก่อนก็มองว่า
เออ
ของประยุทธ์พลเอกประยุทธ์มาแน่ส่งคนมาแน่
เออ
นะครับสุดท้ายส่งสุทินมาขัดตาทัพก่อน
เออ
สักพักหนึ่งก็ประกบแต่เป้าหมายเดียวกันก็คือจะเอา
ใช่ใช่ ก็คือได้
<laughs> เป้าหมายเดียวกันก็คือของใครอืม
อันนี้ควบคุม
เออ
นะครับและนี่นะครับ และให้ดูติดตามต่อไป
อืม
การควบคุมนี่ก็คือแม่ละสายตานะ
อืม
และก็ทำอะไรนอกเหนือเนี่ยจะยากลำบากที่สุด
ครับ
และตัวเองเนี่ยนะครับก็คือหมายความไม่นั่งทำงานอยู่ในบ่อจระเข้ นะครับที่เหลือแม่ทัพนายกองทั้งนั้น นะครับตัวเองผ่านสมรภูมิไหนบ้างอ่ะ ขึ้นภูไหนบ้างยกเว้นภูเขาทองอ่ะ หมายความว่าโดยประสบการณ์ นะครับโดยการรับรู้ต่างๆและเนี่ยนะครับเขารอจังหวะสุดท้าย ปล่อยชื่อเนี่ยนะครับปล่อยชื่อพายัพชินวัตรมาชิมลางก่อน
ครับ
ให้คนด่าเต็มที่ นะครับและขณะเดียวกันชื่อของ อดีตเลขาสมช.ตอนแรกจะ ขึ้น รัฐมนตรีเกษตรด้วยซ้ำ
อืม
แต่ว่ามันชัดกันไป นะครับเพราะฉะนั้นก็ในนามแต่คนควบคุมสถานการณ์ นี่ก็จะเป็นกระทรวงอีกกระทรวงหนึ่งที่เลขาที่ปรึกษาเนี่ย จะใหญ่กว่ารัฐมนตรี
ใช่แล้วอย่างที่พี่โอพูดอ่ะ คือเขาคงสามารถคงผลลัพธ์ไว้ได้
อืม
รูปแบบอาจจะดูขยับนิดหน่อยแต่ผลลัพธ์เหมือนเดิม
กลัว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 ตรงเป๊ะเกินไป
เหมือนเดิมควบ และเสร็จแล้วก็ รัฐมนตรีก็มีหน้าที่ในการอธิบายความ
อืม
หมายถึงว่าเขาให้หมายถึงว่าพวกนี้เสนออย่างไรก็พูดดูเหมือนว่าเป็นเรื่องของตัวเอง แต่ว่าเรื่องที่เป็นคุณมันก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ที่ไม่เป็นคุณ นะครับตัวเองก็จะเป็นหนังหน้าไฟกันเอง นะครับแต่อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย ผมว่าเรือดำน้ำเนี่ย ไอการจะไปยกเลิกเนี่ย โอกาสเป็นไปได้เนี่ยถือว่าเป็นศูนย์ก็แล้วกัน ยิ่งเลขาที่ปรึกษามาควบคุมสถานการณ์กันแบบนี้เนี่ยเอากันก่อนซื้อกันในสมัยไหนเอา
ครับ
นะครับและสองคนนี้คนของใคร และที่สำคัญที่สุดนั้นไปยกเลิกสัญญาทั้งที่จ่ายตังไป 7,000 ล้านแล้วเนี่ย ยกเลิกอย่างไรก่อน
ไม่ตอนนี้จริงๆในรายละเอียดมันเนี่ยผบ.ทร.คนเก่าเนี่ยเขาเซ็นยอมรับเครื่องจักรจีนไปแล้วนะ เซ็นยอมรับแล้วส่งคนไปดูแล้วไปอะไรแล้ว
ครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็ผมก็ดูแล้วก็ตามที่พี่ตู่ว่าโอกาสที่รัฐมนตรีกลาโหมจะไปเปลี่ยนอะไรได้นี่ยาก เพราะว่าเขาเซ็นให้เรียบร้อยตั้งแต่ผบ.ทร.คนเก่าก่อนที่เขาจะพ้นนะ
คือทุกอย่างเนี่ย เขาวางมาและ ถ้าเอาคนของพลเอกประยุทธ์มานั่งว่าการเอง
อืม
เขาต้องรับของร้อน
ใช่
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีคนรับของร้อนแทนเขาอะ
อืม
และจะเป็นใครเล่า เพราะว่าเขาก็ต้องส่งเรียงมา แล้วก็ถ้าไม่เซ็นก็ ลองดูดิเห็นไหมมันก็จะมีปัญหาตามลำดับ
ครับ
แต่ว่าเอาเถอะนะครับอธิบายอย่างไรก็พูดไป หน้าที่คนเป็นรัฐมนตรีมีอำนาจเลขาที่ปรึกษาก็มีหน้าที่ตามคำสั่ง ก็ว่าไปไอ้นั่นเป็นระเบียบบริหารราชการ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงนั้นเนี่ย คนการเมืองเขาก็เห็นในกองทัพเขาก็เห็น นะครับก็รู้ว่าของจริงเนี่ยคือสองคนนั่นแหละ นะครับคือเป็นของจริง ดังนั้นเนี่ยนะครับก็อย่าไปคิดเรื่องการยกเลิกเรือดำน้ำคิดปวดหัวเปล่า นะครับเรื่อง เปลี่ยนเป็นปุ๋ยนี่ก็ขำขัน นะครับแต่ว่าข้อเท็จจริงเป็นแบบพี่นกเขาว่า คือท้ายที่สุดนั้น เครื่องก็ไม่ใช่เยอรมันเครื่องก็มาจากจีน
ใช่
นะครับและวันนั้นก็เตรียมคำอธิบายไว้ นะครับอธิบายให้ง่ายกว่าเงินดิจิตอลสักหน่อย
อืม
เพราะว่าจนกระทั่งบัดนี้เนี่ยถึงที่สุดเนี่ยนะ
อืม
เรื่องเงินดิจิตอลผมเชื่อว่าจะขยายรัศมี
ก็อย่างที่บอก
เพราะว่ามันล็อกหัวไง
เออ
เพราะหัวนี่มันถูกล็อก
เออ
นะครับแล้วก็ขยายรัศมีหมายถึงว่ายอมแล้ว
อืม
แต่ว่าทุกอย่างจัดการเบ็ดเสร็จ
ใช่
อั้นเอาไว้เพื่อขยายและคนมีความรู้สึกว่า เขาก็ยอมให้แต่โดยข้อเท็จจริงนั้นเนี่ย
อืม
มันจุดสตาร์ทสำคัญ นะครับ ถ้าต้องการจะแจกเพื่อให้จ่าย เพื่อให้กระตุ้นเศรษฐกิจตรงไหนมันก็กระตุ้นนะ
อืม
แต่ว่าถ้าบอกว่าเงินหมื่นเนี่ยเอาเฉพาะผลผลิตเฉพาะในพื้นที่ ซื้อของอื่นไม่ได้เลย ไอ้อันนี้ใช่
อืม
แต่นี่ของจากที่อื่นมาทั้งนั้น
ใช่
นะครับก็บริษัทใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ยบรรดาเจ้าสัวทั้งหลายเนี่ย ก็ส่งไปที่ร้านค้าในรัศมี4 กิโลทั้งนั้น
ก็จริงๆก่อนคิดโครงการเนี้ยเขารู้อยู่แล้วว่าโครงสร้างการตลาดของสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยมันไม่เคยอยู่ในมือ ชุมชนเลย
แล้วไปกระตุ้นอะไร
อืม
ไปกระตุ้นอะไรก่อน นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่า ถ้าใช้ไม่หมด ก็มีวิธีแปลง แต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือว่าไอ้ต้นทางผลิตมันได้รอบได้ไปหมดละ
อืม
เพราะว่าคนที่ผลิตมันคือคนต้องให้เครดิตนะ
ใช่
เพราะการที่ไม่ใช้เงินในงบประมาณไม่ใช้เงินกู้อะไรทั้งหลายเนี่ย
อืม
นะครับไม่ใช้เงินกองทุนใดๆก็ตามเนี่ย เรื่องนี้ยังสนุกกันอีกเยอะ นะครับคือหมายความว่า พอถึงขั้นเนี่ยนะครับผมว่าสนุก
อืม
เพราะความลับมันไม่มีในโลกอ่ะ
เดี๋ยวมันจะมาตามที่พี่ว่าอันแรกขยายพื้นที่ก่อน อันแรกที่จำกัดพื้นที่เนี่ยเพราะถูกอธิบายว่าเพื่อชุมชน ขืนเปิดฟรีเนี่ยมันไปเข้าในทุนทันที ก็เลยต้อง4 กิโลไว้ก่อน พอ4 กิโลคนเริ่มร้องว่ามันไม่ได้อะไรเลยนะมันใช้จ่ายไม่ได้ไม่มีนะเอ้าคนเขาร้องมาก็ขยายให้
ครับ
ใช่ไหมมันจะไปตามเนี่ยตามที่พี่ตู่ว่า
แต่ของก็มาจากที่เดียวกัน
แต่ของ
คื
สำคัญคือของ
อของเนี่ยไม่ว่าจะส่งไว้ที่ห้าง
เออ
จะส่งมาที่ร้านใน ร้านสะดวกซื้อในพื้นที่4 กิโล หรือแม้กระทั่งร้านโชห่วยมาจากแหล่งเดียวกัน
นี่เขาไม่นึกว่าจะถูกจับได้นะ <laughs> เขาไม่นึกว่าจะถูกแกะรอยนะ
คือให้ไปดูต้นทางเพราะต้นทางคือเครดิตไง
ครับ
เออ
นะครับผมว่าเรื่องนี้เดี๋ยวคอยติดตามกันว่าสนุกเยอะแต่ผมเชื่อว่าเขาถอยรัศมี4 กิโล
เออ
ครับนะครับก็อาจจะขยายไปในเวลาอื่นๆนะฮะที่ต้องการที่เห็นว่าคนน่าจะกลับบ้านได้ใช้กันนะครับวันนี้นะครับขอบคุณทั้งสองท่านนะครับคุณจตุพรพรหมพันธ์คุณนิติธรล้ำเหลือครับขอบคุณครับพี่ตู่ครับ
ครับ
สวัสดี
ขอบคุณครับพี่
ครับ
ครับ
ทองเปาครับ
สวัสดีครับดีครับดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมธงชัยกวิเศษและทีมงานทุกคนลาไปพร้อมกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ